ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลย
วัดเขาพระวัดเก่าแก่สมัยทราวดี เยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทจำลอง กราบสักการะหลวงพ่อสังศรีสรรเพชญวัดเขาพระศรีสรรเพชชญาราม จังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการเรไรให้โชค ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็ให้เรไรด้วยในทุกๆ EP นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าอยากจะให้เราไปวัดไหนบ้างนะคะ หรือว่ามีวัดไหนที่อยากจะให้เราได้ไปประชาสัมพันธ์นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมงานพร้อมเรไรพร้อมแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนๆรายการพร้อมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรไรจะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมชมบริเวณรอบๆวัดกันเลย แต่เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ตามมาเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรไรได้อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ไม่ใช่บนสุดนะคะ ประมาณกลางๆนะคะ เดี๋ยวเรไรขอพักนะคะ แล้วก็มาพูดประวัตินะคะ เกี่ยวกับวัดนี้คร่าวๆก่อนละกันนะคะ วัดนี้ค่ะเขาสร้างขึ้นในสมัยทราวดี เรียกว่านานมากอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งวัดนี้ค่ะเป็นสมัยแบบศูนย์กลางสุวรรณภูมิที่เก่าแก่มากๆที่สุดในประเทศไทยค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะเขามีการขุดพบวัตถุโบราณมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทวรูปจากนารายณ์นะคะ หรือว่ารอยพระพุทธบาทจำลอง เจดีย์โบราณนะคะ แล้วก็ยังมีพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุโบราณอีกมากมายเลยค่ะ แต่เดิมนะคะวัดแห่งนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าวัดเขาพระ ซึ่งเลไลเองนะคะ ก็เป็นเด็กแถวนี้นะคะเลไลก็จะเรียกวัดเขาพระวัดเขาพระตลอดเลยนะคะ เนื่องจากมีพระพุทธไสยาสน์เนี่ยประดิษฐานอยู่ภายในเพิงผาที่บริเวณไหล่ด้านทิศตะวันออกค่ะ จนกระทั่งในปี 2509 ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเขาพระศรีสรรเพชชญาราม อย่างในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเรไรขออนุญาตแฟนๆรายการนะคะ พาทุกคนค่ะเข้าไปไหว้สักการะพระพุทธไสยญาตินะคะ แล้วก็หลวงพ่อสังศรีสรรเพชญกันเลยดีกว่าค่ะ
เตรียมฉลองรอเลยไม่ต้องวันที่16คงต้องนับเงินจนเหงื่อตกแน่ๆทุกวันที่หนึ่งทุกคนต้องยืนอึงออราความปังมันจึงเพราะความมั่นใจไม่ยืนหนึ่งเปล่งแสงถึงดาวอังคารไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ตั้งหน้าตั้งตา
และช่วงนี้คือช่วงทริคดีๆกับเรไลค่ะ วันนี้เรไลจะมาแนะนำการไหว้พระที่วัดเขาพระศรีสรรเพชชญาราม ว่ามีจุดไหนกันบ้างนะคะ และหากใครที่ได้แวะมากราบไหว้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะไหว้ตามจุดที่เรไลได้บอกให้ครบเลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ จุดที่1นะคะ ขอพรพระจักรนารายณ์ค่ะ เขาสันนิษฐานกันว่าเป็นเทวรูปแกะสลักด้วยหิน ในสมัยอู่ทองที่มีความสูง 175 เซนติเมตรค่ะ นิยมมาขอพรกันเรื่องการค้าธุรกิจแล้วก็โชคลาภนะคะ จุดที่2ค่ะ ขึ้นไปไหว้พระพุทธไสยญาตินะคะ หรือว่าพระนอน หลวงพ่อสังศรีสรรเพชญ พระพุทธรูปปางนี้แกะสลักด้วยหินทรายค่ะ นิยมมาขอพรกันเรื่องความเจริญก้าวหน้าและก็การงานนั่นเองค่ะ และจุดที่3นะคะ คือรอยพระพุทธบาทด้านหลังของเลไลนั่นเองนะคะ บนยอดเขาพระเนี่ยก็เขาให้บูชาพระพุทธรูปนะคะ ประทับยืนปางห้ามญาตินั่นเองค่ะ เราเข้าไปด้านในตรงรอยพระพุทธบาทกันเลยดีกว่าค่ะ ตามเลไลมาเลย และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เป็นช่วงที่แฟนๆรายการเรไรให้โชค รอคอยกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงของฝากจากรายการเรไรให้โชคค่ะ อยากจะบอกทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จริงๆแล้วเรไรไม่ได้พาทุกคนมาหาตัวเลขนะคะ แบบคือจริงๆพามาประชาสัมพันธ์วัดเนาะแล้วก็เรียกว่าจัดให้ตามคำขอดีกว่านะคะสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะได้โชคกันนะคะ ก็เลยพามาขอโชควันนี้กับพ่อแก่นะคะ หรือว่าพ่อปู่ฤาษีนะคะ ที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญแห่งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกันเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้จะหยิบสัก3ตัวนะคะเดี๋ยวเรามาล้วงกันเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก7ไปต่อนะคะ เลขที่2 5 3เลข แทนแทนแทน3ตัววันนี้ค่ะ753นะคะก็ไปสลับไปกับตำแหน่งกันเอาเองนะคะก็ขอให้แฟนๆรายการนะคะโชคดีร่ำรวยนะคะก็เหมือนเดิมค่ะก็อยากจะฝากรายการเอาไว้นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะอิ่มบุญนะคะแล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในระหว่างที่เลไลได้ทำรายการด้วยนะคะเดี๋ยว EP หน้าจะพาทุกคนไปวัดไหนนะคะเราก็อยากจะส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็วัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองแต่ละที่นะคะให้สืบต่อเนื่องกันออกไปสำหรับบางคนที่อาจจะมาจังหวัดนี้จังหวัดนั้นแล้วยังไม่รู้ว่ามีวัดไหนที่สวยๆแล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่บ้างนะคะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ติดตามพวกเราทีมงานนะคะแล้วก็รายการเรไรให้โชคกันแบบต่อเนื่องนะคะในทุกๆ EP นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะฟังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัว